สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูงานมีดหมอวัตถุมงคลของหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนเป็นหลักแล้วกันนะครับวันนี้เพราะว่าผมเนี่ยช่วงนี้กำลังอินนะแล้วยิ่งได้รับข้อมูลเกี่ยวกับ หลวงพ่อบุญมีเพิ่มเติมเนี่ยยิ่งรู้สึกว่ามีไฟในใจมันลุกแล้วก็ศรัทธาเข้าไปอีกนะครับในหลายๆเรื่องที่เป็น ปาฏิหาริย์นะครับจากคนแก่ๆที่เขาเล่าให้ฟังนะก็คือมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเป็นคนที่สะสมงานหลวงพ่อบุญมีนะครับผมเขาเก็บจริงๆนะเก็บแล้วก็ไม่ปล่อยเลยนะเยอะมากแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาศรัทธาเพราะอะไรเขาเก็บเขามีแทบทุกช่างเลยนะครับซึ่งก็ก็ชื่นชมมากๆนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมเริ่มเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวจะไล่กันจากยุคปลายขึ้นไปยุคต้นเลยคุณผู้ชมจะได้เห็นงานที่มีความ Exclusive นะจากชุดแรกๆที่ผมเคยปล่อยตอนนี้ก็ระบายไปเกือบหมดแล้วนะครับทีนี้ก็จะมาดูในชุดปัจจุบันบ้างของผมนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับถือโอกาสในครั้งนี้นำเสนอให้ทุกท่านได้ดูกันแล้วกันนะครับนะก่อนอื่นเลยเนี่ยผมเปิดเล่มนี้แล้วกันนะครับตั้งแต่ยุคกลางถึงยุคปลาย คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการพูดถึงมีดหมอหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนครับลายตอกของช่างนุที่ยอดเยี่ยม สวย นะสวยสมมงเลยก็ว่าได้ในรายการนี้นะครับ คือมีดหมอของหลวงพ่อบุญมีเนี่ยนะในสายของช่างนุเนี่ยนะครับ เอกลักษณ์จุดเด่น มันจะมีความสวยงามเฉพาะตัวครับตำแหน่งดูง่ายลวดลายเต็มแผ่นนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะดีงาม เวลาบูชาไปรู้สึกสบายใจด้วยเนาะทีนี้เนี่ยพอเทียบเคียงอายุของมีดเนี่ยจะพอๆกับบ้านนางรือเพราะฉะนั้นผมอ่ะมีมีดหมออยู่หลายสำนักนะครับเวลาเทียบเคียงด้ามเอ่ยอะไรเอ่ยคุณผู้ชมเห็นไหมครับ เนี่ยคนละเกจิอาจารย์นะครับแต่ว่าความแห้งของไม้เนี่ยคือใกล้เคียงกันมากเพราะว่าไทม์ไลน์ของช่วงเวลาเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะครับเล่มนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นราวประมาณปี สองพันห้าร้อย ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ ส่วนเล่มนี้ ถูกสร้างขึ้นแต่ยุคกลางถึงยุคปลายถ้าตีเป็นปีพศแบบหยาบๆง่ายๆคือปี สองพันห้าร้อยสิบ ครับถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นตัวงานเนื้อไม้เนี่ยมันจะใกล้เคียงกันมากนะครับกับของหลวงพ่อกวยนะฮะทีนี้เนี่ยเอ่อเล่มแรกครับงานช่างนุ ความยาวของเล่มนี้เนี่ย จะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วครับความยาวรวมทั้งหมดเลยนะ สิบเอ็ด นิ้วแล้วก็ไซส์เนี่ย มันจะเป็นไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่กว่างานไซส์ห้านิ้วทั่วๆไปนะครับผมนะ สังเกตจากเบื้องต้นภายนอกเนี่ยองค์ประกอบหลักๆก็คือตัวไม้เนี่ยนะครับ เป็นไม้ที่ เก่าจริงหรือเปล่าหรือว่ามีความแห้งตามกาลเวลาไหมซึ่งรอยตัดของไม้ต่างๆที่เราเห็นริ้วรอยรวมไปถึงอื่นๆนะครับเป็นองค์ประกอบได้หมดเลยนะครับในการดูไม้ว่ามันเก่าจริงหรือเปล่าแต่ก็พอดูไม้ปั๊บเนี่ยเราต้องดูในองค์ประกอบของรอยตัดต่างๆด้วยนะครับบางทีอ่ะเขาก็ไปใช้ไม้เก่าๆที่อายุเป็นร้อยปีเอามาทำเป็นด้ามได้อะไรได้เนี่ยคือต้องระมัดระวังให้ดีๆคนทำเกเนี่ยค่อนข้างเก่งเนาะแต่ว่าจุดรอยตัดของไม้เนี่ยยังไงมันจะสังเกตเห็นได้ง่ายกว่านะครับว่ามันเป็นรอยตัดใหม่หรือว่ารอยตัดเก่านะครับนะแบบนี้ก็ถือว่า อ่าพอมันชัดเจนนะครับมันเห็นแล้วว่ารอยตัดมันก็เก่าเนาะตัวความแห้งของไม้เนี่ยมันมีครบนะครับเราก็จะไล่ไปดูองค์ประกอบอื่นๆต่อจากนี้อีกทีหนึ่งนะครับนะอ่ะดูไม้ก่อนนะครับว่าโอเคมัน มันแห้งดีเนาะองค์ประกอบมันชัดเจนนะครับทีนี้ถัดมาก็จะมาไล่ดูที่กันมีดนะฮะของช่างนุเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกันหล่อซะเยอะนะครับ งานที่เป็นพวกปลอกอลูมิเนียมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากผลงานของช่างนุก็ต่อเมื่อมันเป็นงานเร่งๆนะครับหลอดอลูมิเนียมเนี่ยมันถูกออกแบบมาใช้ในช่วงยุคกลางของหลวงพ่อบุญมีเนื่องจากว่า มีดหมอของท่านเนี่ยหลังจากที่ทำไปแล้วมีคนนิยมใช้กันมากชาวบ้านเอาไปใช้แล้วมันเกิดอิทธิปาฏิหาริย์กันเยอะนะครับความเชื่อด้วยอะไรด้วยนะครับรวมไปถึงมีดใช้ดีจริงเนาะก็เลยมีการสั่งจองจากชาวบ้านเยอะนะครับจนทำไม่ทันอ่ะช่างก็ทำกันไม่หวัดไม่ไหวเลยก็เลยต้องเอาไปทำเป็นหลอดแบบอลูมิเนียม เนี่ยมันง่ายมันไวกว่าในการเข้านะครับแต่ว่าช่างนุเนี่ยยังคงเอกลักษณ์เดิมๆก็คือการหล่อนะครับเข้าด้ามเล่มต่อเล่มเลยนะครับทำให้ด้ามเนี่ยมันค่อนข้างแน่นนะถ้าไม่ไปกระแทกอะไรจริงๆเนี่ยคือด้ามด้ามแทบจะไม่เคลื่อนไหวเลยนะครับแน่นมากพอดีแบบว่าตัวไม้กับตัวด้ามหล่อเนี่ยมันเข้ากันนะครับก็เลยกลายเป็นว่าเล่มนี้เนี่ยยิ่งผ่านกาลเวลามันยิ่งดูเข้มขลังมันยิ่งดูแบบน่าสะสมเข้าไปใหญ่นะเพราะถ้าเป็นพวกปลอกอลูมิเนียมเนี่ยบางทีรอยต่อจุดเนี้ย มันอาจจะ มีความแบบหลวมๆนิดหน่อยได้ นะครับ แผ่นดีบุกนะครับที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแผ่นดีบุกที่เอามาใช้เป็น ปลอกรัดนะครับ เป็นปลอกรัดเนาะ ก็ตามสไตล์ของหลวงพ่อบุญมีนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่เห็นกันบ่อยๆเนี่ยมักจะมีเชือกเอาไว้ มัดพวกปลอกนะครับเนี่ยนะจะเป็นลักษณะเชือกถักนะครับแบบเนี้ยขั้นๆเอาไว้เพราะว่ากลัวปลอกเราจะหล่นหายแต่จริงๆแล้วการเข้าเล่มเล่มนี้เนี่ยถือว่าเข้าได้ดีมากเนาะแล้วเจ้าของเดิมก็ไม่ได้รัดไว้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรระวังก็คือระวังปลอกนะครับมันจะหายเวลาพกพายังไงก็ระมัดระวังดีๆด้วยเนาะ นะซึ่งตรงนี้ภายนอกสำรวจแล้วโอเคนะครับแล้วก็ไปดูภายในต่อเลยนะครับ พอดึงออกมาปั๊บเนี่ยวัสดุที่ใช้เนี่ยของหลวงพ่อบุญมีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล็กขาวซะเยอะนะครับพอหลังปี สองพันห้าร้อย เป็นต้นมาเนี่ยเหล็กขาวมีความนิยมใช้ค่อนข้างมากเลย ก็เลยเอามาทำเป็นงานวัตถุมงคลนะครับแถมที่สำคัญก็คือเล่มนี้เนี่ยมีการปิดทองลงรักไว้ด้วย ทำให้ดูมีความเข้มขลังแล้วก็ดูสวยเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ลายตอกที่เป็นเอกลักษณ์ของช่างนุก็คือตำแหน่งที่สวยงามครับแล้วก็การเล่นลวดลายที่ตัวอักษรจังหวะการขึ้นนะฮะแล้วก็จังหวะการจบที่เป็นปลายหวัดเนี่ยทำได้ดีมากเลยนะครับตัวอักษรค่อนข้างมีความอ่อนช้อยเนาะถ้าเป็นของ บ้านช่างเมืองเนี่ยจะมีความเป็นระเบียบจะมีความแบบตำแหน่งเป๊ะๆเลยนะครับบล็อกดูสวยสะอาดตาแต่ว่าพอเป็นของช่างนุปั๊บเนี่ยจะมีความเป็นศิลปะเสียมากกว่านะครับลองดูจุดด้านบนก็ได้เราไม่ค่อยเห็นกันนะลักษณะจุดด้านบนที่ตอกเป็นช่วงแบบนี้เนี่ย เล่มนี้ใช้เวลาในการทำนานนะครับเพราะตำแหน่งการตอกเอ่ยหรือว่าการ วางบล็อกนะครับรวมไปถึงการใช้สิ่วเนี่ยฝีไม้ลายมือเนี่ยสมกับเป็นช่างของหลวงพ่อบุญมีนะครับเนาะที่เป็นช่างที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับช่างนุนะ ชัดเจนนะครับ สักกะสวชิราวุธังครับหรือว่าเป็นพระคาถาของอาวุธพระเจ้าทั้งห้า นะด้านล่างจะเป็น คาถาพระเจ้าอมโลกนะครับนะโมพุทธายะนะครับแล้วก็จะมีหัวใจธาตุทั้งสี่ล้อมรอบนะครับเนี่ยนะหัวใจธาตุทั้งสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับแล้วตรงปลายเนี่ยเป็นมะอาอุนะครับเนี่ย ล้อมรอบพระคาถาเปิดจิตนะครับตีกล้องจะเห็นนะถ้าไม่ตีกล้องเนี่ยดูยากลำบากนิดนึงนะครับ ด้านบนจะเป็นยันใบพัดครับซึ่งองค์ประกอบก็จะเป็นอิสวาสุครับอิสวาสุในใบพัดนะครับแล้วก็จะมีมะอาอุโดยรอบเนาะแถมอุณาโลมเป็นชั้นๆไม่รู้กี่ชั้นเลยนะครับนะ หลวงพ่อบุญมีผมแนะนำเล่มนี้นะ ในราคาบูชาประมาณเนี้ย ผมว่าหลวงพ่อบุญมีของช่างนุเนี่ยสวยเต็มมากๆนะครับแล้วเวลาเราบูชาเนี่ย ระวังเราถ่ายภาพออกมานะครับโอ้โหสวยมากจริงๆ เดี๋ยวผมจะเสร็จนี่ผมจะต้องถ่ายลงซะหน่อยละสวยจริงๆนะเนี่ย ดูแล้วกันนะครับความสวยงาม นะครับพระคาถาเปิดจิตนะครับเนี่ย นะสวยเลย อ่ะครับเล่มนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะของช่างนุนะครับ เหตุที่มีดหมอหลวงพ่อบุญมีเนี่ยโด่งดังขึ้นมาในช่วง เวลาสมัยก่อนนะครับเนาะเพราะว่า มีหลายคนชาวบ้านเขาเชื่อเรื่องพวกผีสางนางไม้มีอยู่จริงนะฮะซึ่งผมเองก็เชื่อว่ามีอยู่จริงเพราะว่า ด้วยความที่อยู่บ้านนอกแล้วได้เห็นอะไรหลายอย่างที่บ่งบอกถึงสิ่งนั้นนะครับนะผมก็เลยมีความเชื่อใครจะว่าผมงมงายก็ช่างนะผมงมงายแล้วผมทำแต่สิ่งดีๆอ่ะผมไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนเนี่ยก็ถือว่า โอเคแล้วสำหรับผมนะนะครับ ถัดมาก็จะอยู่ในยุคเดียวกันนะผมหางานช่างปลิวให้ดูแล้วกันนะครับนะช่างปลิวเล่มนี้ช่างปลิว อ่ะเล่มนี้น่าจะเป็นช่างเมืองนะเนี่ย อ่าในช่างเมือง ดูได้เลยนะครับเพราะว่า แตกต่างชัดเจน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่ไม่ใช่ นะครับนี่ก็ช่างเมืองนะเมื่อกี้เมื่อคู่ อ่ะโอเคโอ้โหนี่ก็สวยเต็มนะเนี่ยยังอยู่อีกแล้วเล่มเนี่ย ยังอยู่อีกแล้วเนี่ย หลวงพ่อบุญมีนะฮะนะ ช่างสว่างนะครับ ช่างว่าง สวยเต็มเหมือนกันครับด้ามไม้สีพวังครับหรือว่าไม้โมกนะฮะ เนี่ยยันเหมือนช่างนุเลยเนาะ เหมือนช่างนุเลยครับตอนแวบแรกก็คิดว่าเป็นช่างนุเหมือนกันนะเนี่ย นะแวบแรกเหมือนช่างนุเลยนะครับแต่ดูไปดูมาเหมือนช่างหว่างมากกว่านะครับนะ นะครับอันนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับนะแล้วแต่ความชอบเลยครับสวยจริงเดี๋ยวผมต้องวางรูปถ่ายซะหน่อยละ โอ้สวยจริงๆของงานหลวงพ่อบุญมีนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับนะช่างหว่างนะเคยรีวิวบ่อยๆแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูช่างปลิวบ้างดีกว่า ช่างปลิวเนี่ยล่าสุดผมได้ด้ามงาฝักงามานะครับแต่ก็โดนพี่พันธนพัฒน์ปิดไปเป็นที่เรียบร้อย <laughs> ไวมาก เก็บได้อย่างไวเลยนะครับผมก็ชื่นชมนะครับว่าถ้ามีกำลังทรัพย์แล้วเก็บขนาดนี้ได้เนี่ยโอ้โหเป็นสมบัตินะส่งต่อได้เลยครับนะ รับประกันแท้ให้นะครับผมกันกองให้หมดทุกอย่างนะครับนะสบายใจได้ มะอาอุครับโอ้โหใบมีดเริ่มเกิดสนิมแต่อย่างที่บอกไปว่าถ้าใบเหล็กขาวโดนความชื้นมากๆนะครับ มันจะเกิดสนิมนะแต่ว่ายังจัดการได้นะครับ เดี๋ยวรอเจ้าของใหม่มาบอกก่อนแล้วกันว่าอาจารย์จัดการให้หน่อยเดี๋ยวผมจัดการให้เลยนะครับแบบไม่รอช้า แต่ถ้ายังไม่ไม่จัดการยังไม่ได้บอกเจ้าของใหม่ยังไม่ได้พูดอะไรเนี่ยผมก็ยังทำไม่ได้นะบางที คนเล่นคนสะสมเนี่ยเขาชอบของเดิมมากกว่านะครับ งานบ้านช่างเมืองเนี่ยที่เรียกว่าบ้านช่างเมืองนี่คือไม่ใช่อะไรนะครับช่างเมืองเนี่ยตั้งแต่ช่างเมืองไล่มายันรุ่นลูกของช่างเมืองเนี่ยทำมีดกันทั้งนั้นเลยครับทำมีดเป็นอาชีพเลยนะ ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าหลวงพ่อบุญมีเนี่ยท่านสั่งงานมีดไปเนี่ยให้กับช่างเมืองเนี่ยบางทีช่างเมืองก็ให้ลูกตอกบ้างให้ ในครอบครัวทำการตอกมาเราก็จะเรียกงานตรงนี้ว่าเป็นงานบ้านช่างเมืองนะครับ ถ้าเป็นงานของหมอน้อยเขาจะเรียกว่าเขาบ้านว่านะครับงานเขาบ้านว่านะฮะ นี่คือการเรียกเนาะ ทรงปรีกุ้งมีท้องมีดนะครับนี่เขาช่างปลิวเหมือนกันนะสวยนะเล่มนี้ เก้าพัน ครับ เก้าพัน บาทจริงๆเนี่ย ในงานยุคปลายเนี่ยเราเก็บสะสมได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่ามันใช้เงินไม่สูงมาก นะแต่ เก้าพัน ก็เยอะอยู่นะบางคนทำงานเดือนทั้งเดือนเลยนะ กว่าจะได้สักหนึ่งเล่มนะครับแต่อย่างที่บอกไปส่วนใหญ่คนที่เก็บสะสมเนี่ยมักจะเป็นพี่ๆที่ มีกำลังทรัพย์กันทั้งนั้นนะฮะ มีกำลังทรัพย์กันแล้วเก็บไปนะจะจะได้แบบเป็นการคุ้มตัวเองด้วยนะครับเนาะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าสมัยนี้เนี่ยโรคภัยไข้เจ็บมันมันเยอะมาก เขาก็มีการทำนายกันตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับบางทีพวก วิญญาณร้ายต่างๆเนี่ยมันเข้าเมืองหมดนะเพราะว่าคนในเมืองเนี่ยเขาไม่เชื่อเรื่องนี้เขาไม่มีเกราะป้องกันนะนะบางทีวิญญาณร้ายๆเนี่ยไปอยู่ตามโรงพยาบาลเอาไว้ซ้ำนะเป็นผีซ้ำดำพลอยเข้าไป เกิดเหตุการณ์อะไรเงี้ยก็ซ้ำเข้าไปนะให้มันแย่ขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นคนที่มีเกราะป้องกันตัวสำหรับผมมองว่ามันเป็นกำลังใจที่ดี ถ้าสิ่งเหล่านั้นมีจริงสิ่งนี้ก็มีจริงเหมือนกันนะมันคานอำนาจกันได้ นะพระคาถาเปิดจิตจะมีความโค้งนิดนึงนะครับนะในงานบ้านช่างเมืองอุณาโลมไปชั้นๆสวยๆเนาะ ทีนี้บอกไปตำแหน่งการตอกและอักขระเนี่ยชัดเจนนะครับของงานช่างเมืองเนี่ย งานบ้านช่างเมืองเนี่ยชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างปลิวที่ตอกเล่มเนี้ยนะครับ ช่างปลิวช่างเท่าช่างหน้าเนี่ยโอ้โห ชัดเจนละเอียดละออนะครับนะ อ่ะประมาณนี้ครับผม เก้าพัน บาทนะครับเล่มนี้นะของช่างปลิว อยากรู้ดีเทลละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกให้ได้นะครับนะถามได้เลยตลอดนะครับ ก็ สองเล่ม นี่ สวยๆเลยฮะ ช่างเมืองทั้งคู่ช่างเมืองยุคแรกนะครับ เนี่ยนะชอบ แบบไหนบอกได้ นะ ช่างเมืองทั้งคู่นะครับ ช่างเมืองทั้งคู่เลยฐานเนี่ย จะมีความสั้นยาวไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าลายมือตอกเนี่ยจะเหมือนกันเดะเลยนะครับ ลองดูแล้วกัน ลายมือเหมือนกันนะครับ นะแต่ว่าพระคาถาคนละบทนะครับเนี่ยกระบองคู่ด้านบนก็ได้นะ เล่มล่างนะหมื่นหกเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าปีนะเก่าเหลือเกิน และเป็นยุคแรกนะครับถ้าเป็นของช่างเมืองเนี่ยเขาเทียบเคียงก็คือเป็นยุคแรก นะอย่างเงี้ยหมื่นหกนะครับ หมื่นหกนะ เล่มนี้ น่าจะหมื่นสามนะนะครับ น่าจะหมื่นสามเนี่ยเล่มเนี่ยโอ้โหราคาจำไม่ได้อีกแล้วโดนกินตับอีกแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ดูดูแล้วเนี่ยด้ามไม้โมกนะครับด้ามเป็นไม้โมกไม้สีผวังนะครับอันนี้น่าจะเป็นไม้ชิงชันนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยแต่ฝักเนี่ยเป็นไม้พยุงแน่ๆนะครับนะสำหรับอันเนี้ย ฝักเป็นไม้พยุง นะอ่ะโอเคครับผม คร่าวๆนะพามาดูมาอัปเดตให้แล้วกันนะครับถือว่าเป็นการอัปเดตให้แล้วกัน แล้วก็ช่างเมืองจะมีงานที่เป็นทรงพระขันแบบนี้ด้วยนะครับหมื่นหกเหมือนกัน หายากเนาะแต่ผมก็เอามาเพราะว่าจริงๆแล้วคนความนิยมเนี่ยเทียบเคียงกับงานที่เป็นมีดหมอทั่วๆไปแล้วอะครับพระขันนะนิยมน้อยกว่าก็จริงแต่ว่า หายากหายากกว่าแต่ความนิยมน้อยกว่าก็เลยกลายเป็นว่าคนนะไม่ค่อยมี การสะสมพระขันได้เนี่ยหรือว่าเป็นทรงกริชลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับคือมันเป็นอาวุธยอดอาวุธอีกทีหนึ่ง บางทีเนี่ยมีดหมอเวลาเราใช้ไปกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นพวกการแก้ การแก้วิญญาณเข้าผีเข้าอะไรต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยนะครับบางทีมีดหมอเนี่ย มันอาจจะมีพวกวิญญาณอะไรเนี่ยเข้ามาสถิตในมีดได้พระขันเนี่ยนะครับจะเป็นสิ่งที่ชำระล้างสิ่งเหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นพระขันจะเป็นอาวุธที่สูงกว่าอีกทีนึง นะแต่ถามว่าพุทธานุภาพและการพกพาเนี่ยมันก็จะใช้คนละแบบนะครับนะอย่างเงี้ยจะเป็นอาวุธของบนเทวดาชั้นฟ้านะครับนะ เนี่ยพระขันเนี่ยเอาไว้ล้างมนต์อีกทีนึงนะครับมนต์ดำอีกที กับให้กับมีดหมอนะครับแต่ถ้าใช้กับมีดหมอกับคนเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยจะดีกว่าส่วนพระขันเนี่ยนะครับจะเอาไว้ล้างมีดหมออีกทีนึงนะครับ ตามความเชื่อนะที่เรามาเนี่ยคือตามความเชื่อทั้งหมดนะครับนะ อย่างเงี้ยก็หมื่นหกเหมือนกันนะครับสร้างตั้งแต่ปีสองสี่แปดศูนย์เหมือนกันนะครับนะตอกมา ยาวมาถึงปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับในช่วงเวลานี้นะครับใช้เหล็กขาวเนาะวัสดุนะครับเป็นกันหล่อนะครับงานตอกบ้านช่างเมืองนะครับเล่มนี้ก็หมื่นหกนะครับท่านใดสนใจประขันก็บอกได้นะฮะ แล้วก็ในยุคแรกๆเนี่ยถ้าเทียบเคียงกันจริงๆก็จะมีงานที่ผมลงไปนะช่างกลุ่น ไม่เคยปล่อยได้เลยสักครั้งเดียวนะครับช่างกลุ่นไม่เคยปล่อยได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว <laughs> เนี่ยนะช่างกลุ่นอยู่กับผมมานานนะครับเล่มนี้หมื่นห้านะใบเหล็กขาวนะครับ ตอกแบบดิบๆเลย เนี่ยปลอกโบราณนะเป็นน้องชายของหลวงพ่อบุญมีเลยนะครับทำมีดเล่มนี้ นะมีเป็นน้องชายแท้ๆของหลวงพ่อบุญมีเลย สำหรับช่างกลุ่นนะครับ นะหมื่นห้าไซส์เล็กๆพกพาง่ายๆเลยอีกเล่มหนึ่งก็เป็นช่างกลุ่นเหมือนกันนี่ มีดคู่ครับเปิดอยู่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับคุณผู้ชม มาสนใจมีดคู่ของหลวงพ่อบุญมีนะครับเป็นเหล็กแบบโบราณแบบนี้นะครับเหล็กดำนะ นะดูแหมรัดแล้วกันนะครับด้ามต่างๆเนี่ยสมบูรณ์ดีเนาะจะมีฝั่งนี้แหมรัดแตกนะครับ ปอกรัดนะครับ ปอกรัดมีดแตกนิดนึงเพราะมันเก่ามากนะครับ นะถ้าจะเป็น ในยุคของพระอาจารย์กงเลยนะครับพระอาจารย์กงเนี่ยเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อบุญมีอีกทีที่มีอายุหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีนะครับนะ ค่อนข้างอายุเยอะมากนะครับ เนี่ยถ่ายทอดวิชามีดให้ สี่หมื่นห้าพัน นะครับใครสนใจติดต่อมานะครับตอนนี้ก็ น่าจะได้ปิดแทบทุกราคาแล้วนะครับเนื่องจากว่าผม ต้องการเอาเงินนะครับมาพัฒนาร้านใกล้แล้วเหลือส่วนของการทำ built-in นะครับที่ชั้นนะชั้นอ่ะมัน ชั้นน่ะพี่พรชัยช่วยผมมาแล้วนะครับก็กำลังสั่งช่างทำแต่ว่าจะเหลือเรื่องของการติดแอร์ ติดแอร์แล้วก็การทำชั้นวางมีดโชว์อีกสัก สี่ถึงห้า ชั้นนะครับก็จะเรียบร้อยแล้วคิดว่าน่าจะต้องปล่อยมีดหลักๆอยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้า เล่มนะครับก็จะ เสร็จสมบูรณ์นะครับแล้วจะรอรับพวกพี่ได้อย่างสมเกียรติอย่างยิ่งนะครับเดินทางมาไกลๆมีห้องแอร์รองรับมีกาแฟให้ นะมีน้ำเย็นๆให้ชื่นใจก่อนก่อนมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องมีดกันนะครับพี่ๆก็จะได้รายละเอียดแบบเต็มๆมานะครับเนาะนะ สี่หมื่นห้าพัน นะครับเล่มนี้ชอบถูกใจก็มาคุยราคากันได้เพราะว่าน่าจะไม่ได้กำไรจากสิ่งนี้ละเดี๋ยวผมจะต้องปล่อยแล้วก็เอามาเป็นเงินในร้านดีกว่านะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันนะครับเล่มนี้ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งครับของหมอน้อย สองหมื่นหนึ่ง นะครับยุคแรกเหมือนกันนะครับยุคเดียวกับช่างกลุ่นเลยครับ เขาบ้านว่าครับ นะเป็น คนเลี้ยงช้างหลวงพ่อเดิมนะครับมาสู่ช่างตีมีดที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งท่านเลยนะครับ มีวิชาอาคมด้วยนะหมอน้อยเขาบ้านว่านะครับนี่ เดี๋ยวต่อไปนี้ผมจะทำแยกเป็นเล่มเป็นเล่มให้ดีกว่าทุกท่านจะได้ศึกษากันได้ง่ายๆขึ้นนะครับเดี๋ยวทำคลิปแยกให้ทีละเล่มเลยเนาะจะได้ใช้เวลาไม่นานนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตงานวัตถุมงคลนะครับให้กับพี่ๆทุกท่านเนี่ย ได้รับชมกันนะครับนะชอบถูกใจเล่มไหนศูนย์ หกสามหนึ่งสามศูนย์ห้าสามศูนย์สี่นะครับบ้านมีครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ